สี่สิบกว่าปีแล้วห้าสิบปีแล้ว <laughs> เต็มที่เลย ให้อยู่ยี่สิบนาทีก็ได้ทนได้เนาะ
ไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็ได้ผลแล้ว
อ่าต้องเชื่อหมอนะ
คือมันมันแปลกนะถ้าแช่ไว้นานไม่หาย
ครับ ไม่ค่อยดีใช่ไหมอ่าอ่าอ่างั้นเชื่อหมอนะ
อ่าไม่ ถ้าถ้าเร็วบางคนเนี่ยกล้ามเนื้ออ่อนแอเนี่ยแทงปุ๊บถอนเลย ทำเหมือนทำเล่นๆแล้วแทงไม่กี่เข็มด้วยหาย
อ๋อ ดีขึ้น
อ่าแต่ถ้าทำนานๆไม่หาย
อ่าหาย ไม่ดีอืม
เพราะฉะนั้น เอ่อ
ทีนี้เขาเป็นมานานแล้วก็ต้องเอาเอาฝังไปทั้งนี่เลย เอาเอาไปให้แค่ให้ทั้งทั้งคืนเลย
ฮะ <laughs> ถ้าเป็นมานานแล้วใช่ไหม
แทงทั้งคืน
อาจจะฝังแล้วก็กระตุ้น
ได้เดี๋ยวผมเอาไฟฟ้า ไฟบ้านให้เดี๋ยวกระตุ้น
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
เอาไหม
ของลำโพงตัวนี้เลยช็อตเลยเนี่ย
ได้ไหม
<laughs>
อันนี้แปลงไฟแล้วเป็นไฟญี่ปุ่นแล้ว
ไม่ใช่
นุ่มกว่าร้อยสิบ
พี่พอพูดทีเนี่ยมันก็จะแบบกระตุกทีอ่าแล้วเราก็ร้องเพลง
มี อ๋อเหรอ มันกระตุ้นได้ใช่ไหม
เป็นอะไรนะ music บำบัด
เออดีเหมือนกันนะ
music therapy
ดนตรีดนตรีบำบัด
ดนตรีบำบัด ที่แรกผมไม่เชื่อว่าฝังเข็มแล้วจะดีขึ้นหรือว่าจัดกระดูกจะดีขึ้นแต่สุดท้ายมาหายเพราะฝังเข็มจัดกระดูกแล้วดื่มน้ำมันมะกอกก็เลย เวลาไปคอร์สต่างๆขาดไม่ได้ก็จัดกระดูกกับฝังเข็ม
เพลงนี้ของใครครับ
นะครับ
อ่า
อ๋อเรียงคิว และอันนี้ล่ะคะ ระวังโดน
อ่ะตรงนั้นก่อนก็ได้เขานั่งนั่งอยู่ตรงนั้น
เป็นอะไรมาครับ
ได้ทุกคนได้ทุกคน
ข้างไหนมากกว่าซ้ายหรือขวา
ระวังโดนเข็มที่ของ
อ่ะอย่างนั้นนอนตะแคงไปได้
ไอ้พี่เขาอ่ะ
หมอยา
พี่เขาจัดกระดูกเขากลัวมากเลยเขากลัวจะกระเดียม
หมอ
ต้องฝังเข็มอย่างเดียว
นอนตะแคงเหมือนพี่เขาอะครับ
หมอหมอระวังนะมีคนอย่าไปกระแทกเข็มแกเขา
ไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บอันนี้มันงอได้เข็มงอได้ก็แทกปุ๊บก็งอขึ้น
ยังไม่งอได้เลยวิ่งเข้าเส้นแต่แต่ว่าคนไข้ต้องอยากขยับตัว
แต่ถ้าเป็นผมแกจะไปอยู่ใกล้แกไปไกลๆเลย เดี๋ยวมันโดนฉัน
นิดนึงครับ
อ่า
เวลาปวดเนี่ยมันล้าวลงต้นขาไหม ล้าวเส้นข้างหรือเส้นหลัง เอ่อลงถึงนี้ไหม ลงตามนี้ด้วยถึงข้อเท้าไหม ถึงแค่ตรงนี้
คอร์สล้างพิษที่อื่นไม่ค่อยมีนะจัดกระดูกกับฝังเข็มเพราะว่า
พักไปพัก
หมอค่อนข้างที่จะราคาสูงในการมามาเขาเลยไม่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 หามากันนะครับอย่างเช่นทะเลขวัญพังงาเนี่ย
นั่นแหละ พันพันแล้วก็
ไม่มี ล้างพิษอย่างเดียวอยู่สี่วันให้ความรู้ให้ความรู้สุดท้ายก็มาดื่มน้ำมันมะกอกไม่มีจัดกระดูกไม่มีฝังเข็มแต่วันไหนถ้าหมอว่างก็มีเวียนไปบ้าง
ตรงนี้เหรอครับ
แต่หลักๆของมันก็คือไปเอาพิษออกจากตับนั่นแหละอันนี้คือมามาช่วย
เวลาเจ็บเจ็บตรงไหนเนี่ย
คลายเบื้องต้น
เออตรงนี้มันปวดตรงนี้ด้วยไหมเวลาปวด ปวดข้างบนนี่หรือปวดข้างล่าง
เอ้าพี่ตอนไปเสื้ออีกตัวไม่ใช่แล้วกลับมาเสื้ออีกตัวอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
เมื่อกี้มันแขนยาวมันร้อน
อ๋อเหรอ